เบต้านิว ครบสดทุกข่าว
แถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่กับเวทีประกวด Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบสาม พร้อมเปิดตัวมงกุฎ God Diamond ครั้งแรกของประเทศไทย ในรูปแบบการประกวด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ภายใต้คอนเซปต์ Diversity พร้อมสโลแกน Open Your Mind Open All Freedom เรียกว่าเป็นการพลิกโฉมเวทีสำหรับสาว Trans ที่มีจำนวนผู้เข้าประกวดเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ นำทีมโดย แพทย์หญิงอัญชลีชีวาจร คุณวันชัยเต็มธนทรัพย์ ผู้อำนวยการกองประกวด และคุณพีรวัตรเวชประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการกองประกวด พร้อมด้วยสสธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ พรรคก้าวไกล นอกจากนี้ยังมีอินฟลูเอนเซอร์ แอล จี บี ที คิว ชื่อดังมากมาย และสองคู่จิ้นซีรีส์วาย เฟรมไรอันเข้าร่วมงานค่ะ
เรามีโอกาสได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Trans Thailand นะคะ ก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ เพราะพี่เล็งเห็นว่าในกลุ่มของ Transgender บ้านเราเนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของความเท่าเทียม เกี่ยวกับในเรื่องของการแสดงตัวตนที่เป็นทรานในสังคม ก็เลยคิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศได้อย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าจะสามารถเอ่อเขาเรียกว่าผลักดันนะคะ กลุ่ม Transgender ของประเทศไทยเนี่ยให้ออกมาแสดงจากศักยภาพ แล้วก็แสดงจุดยืนนะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกในประวัติศาสตร์ของ Transgender เลยที่สามารถรวบรวมสาวงามได้ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนอย่างแท้จริงค่ะ พบว่าเปอร์เซ็นต์ของกลุ่ม Transgender เนี่ยมีมากขึ้น หรือว่าสังคมที่เปิดกว้างขึ้นก็ทำให้น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยสามารถกล้าแสดงตัวตนออกมา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ขยายวงให้มันกว้างขึ้นให้ครบทั้งทั่วประเทศก็คือในนามของตัวแทนทุกจังหวัดนะคะ ก็จะไม่เป็นการเปิดโอกาสให้มันเท่ากันอย่างจริงจัง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้เป็นส่วนหนึ่งและเป็นผู้เป็นผู้อำนวยการกองประกวดในปีนี้นะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นถึงบริบทของเวทีนี้จริงๆเลย ล่าสุดก็คือเรายังมีสาวทรานที่เอ่อไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเหมือนท่านอื่นทั่วไป ก็คือเราสามารถเปิดโอกาสไม่ได้เพียงแค่เปิดโอกาสให้ สาวทรานที่ ปกติ แต่เราเปิดโอกาสให้สาวทรานทุกๆแบบทุกๆประเภท ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในเวทีนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเปิดบริบทของทุกๆคนได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
นี่เราก็ยังจัดเป็นห้ามงกุฎนะคะ ก็ก็จะแบ่งเป็นผู้ชนะเลิศแล้วก็รองทั้งสี่ ซึ่งทั้งสี่ตำแหน่งเนี่ยจะต้องสามารถเป็นตัวแทนในทุกๆส่วนของคำว่า transgender นะคะ ก็คือสามารถที่จะแสดงตัวตนให้เห็นในด้านและมุมต่างๆในทุกศักยภาพ ก็อยากให้ติดตามว่าทั้งห้ามงเนี่ยจะมีศักยภาพในด้านไหนบ้าง แต่แน่นอนคนที่เป็นผู้ชนะเลิศที่จะเป็นตัวแทนของ trans ประเทศไทยเนี่ยจะต้องครบทุกคุณสมบัติค่ะ อยากจะฝากให้เป็นกำลังใจนะคะให้กับให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที นะคะ แล้วก็ Transgender ของประเทศไทยนะคะ ก็แน่นอนที่ผ่านมาเราใช้คำว่าสังคมเปิดกว้าง สังคมเท่าเทียม แต่ในความเป็นจริงนั้นเราจะต้องพิจารณาว่า มันเป็นความเท่าเทียมแบบมี เอ่อ นัยยะหรือว่ายังมีความแตกต่างในบางจุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดโอกาสให้แสดงตัวตน การใช้ชีวิตประจำวัน อย่างการ เอ่อ ประกอบอาชีพนะคะ อ่า ยังมีความเท่าเทียมให้กับคนกลุ่มนี้อย่างจริงจังหรือไม่ ตรงนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ให้สังคมได้ช่วยพิจารณา วันนี้จะแถลงข่าว แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการจัดเวิร์กช็อปนะคะ ของสปอนเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะ คุณหมอก็จะมาให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับด้านศัลยกรรมนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ จะมีน้องฉัตรนะคะ สินค้า cosmetic แบรนด์ไทย ก็จะมาให้ความรู้กับการแต่งหน้านะคะ แล้วก็สำลีเอเม่นะคะ มีการปรับบุคลิกภาพนะคะ โดย เจ เจ สตูดิโอ ก็อยากให้ติดตาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีการแข่ง prelim รอบชุดว่ายน้ำ แล้วก็ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นรอบ final ค่ะ
ท่านคิดว่าเวทีนี้เป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างจริงๆ ท่านต้องบอกสถานการณ์ของคนข้ามเพศหรือ transgender ในปัจจุบันนะคะ พวกเขายังถูกเลือกปฏิบัติ พวกเขายังเข้าหางานทำได้ยากมากนะคะ บางคนเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโท แต่ก็ถูกปฏิเสธในการทำงานด้วยเหตุแห่งเพศ พวกเขายังถูกเลือกปฏิบัติในทุกๆมิติ เขายังเป็นบุคคลที่มีความเหลื่อมล้ำ รัฐยังไม่ได้ออกแบบในเรื่องชุดสวัสดิการเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเวที Transgender หรือ Miss Trans Thailand เนี่ยท่านถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ความหลากหลายอย่างแท้จริง และก็เป็นอีกหนึ่งการต่อสู้เพื่อให้กลุ่มคนข้ามเพศนั้นได้รับการยอมรับจากสังคมค่ะสำหรับคำนิยามของคำว่า trans หรือคนข้ามเพศนะคะ จริงๆแล้ววันนี้โลกไปไกลนะคะ ท่านไม่ได้บอกว่าเพศอยู่ที่อวัยวะเพศอีกแล้วนะคะ อย่างกฎหมายของอาร์เจนตินากับมอลตาเนี่ยเพศคือเจตจำนงค่ะ เพศคือเจตจำนงนั้นหมายถึงว่าเราคือคนที่นิยามตัวตนว่าเราเป็นเพศอะไร เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้คนที่มีการ transition หรือไม่ transition ก็นิยามตัวตนว่าเป็น trans ได้ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเป็น trans นะคะ เพราะฉะนั้นเพศในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ที่อวัยวะเพศค่ะ อยู่ที่เจตจำนง และนี่ภาษาอังกฤษในทางกฎหมายเรียกว่า self determination และกฎหมายนั้นจะต้องไปถึงในจุดนั้นค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว